เฮีย
Ich glaube,
ขับรถเลาะๆถ้าเกิดว่ามันไม่มีหิมะแล้วเราก็จะกลับมาดูกันอีกทีนึง เส้นทางใหม่
Ein schönes Ausblick hier.
หิมะอด หิมะตก ตอนนี้หนึ่งองศา แหมตานี่คอนี่แหงนไปต้นไม้สูงๆนู่นนะ แหงนแบบนี้เลยทีเดียว อยากจะแบบว่าเห็นแบบเป็นปั๊บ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 อย่างเงี้ยคนอื่นเขาเห็นแบบ ไปทางไหนต่อ
Ist die
เออ
Ich weiß nicht genau.
น้ำแข็งกรึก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 
Tree
ตอนนี้
try
จะห้าโมงย่าย่า stop
Side left and right.
จอดรถแบบนักเลงอ่ะ เข้าไปดู ว่ามีอะไรไหม ตรงกว้างๆ บรรยากาศถ้าพูดถึงนะเหมือนทุ่งนาทุ่งไร่ ห้าโมงเย็นสิบสิบหกสี่สิบห้าราวๆเนี่ยราวๆห้าโมงเย็น นะทุ่งกว้างๆชอบอะแบบเนี้ย เดี๋ยวอีกสองวันอีกสองคืนแหละหิมะตกหนาๆเลยน่าเล่นที่สุดเลยทุ่งกว้างๆแบบเนี้ย ดูแฟนที่เดินเข้าไปหาในนู้น เข้าไปดู ถ้ามีก็คือจะเป็นเหมือนแช่แข็งหมดแล้วตอนนี้นะเป็นแข็งแข็งหมดแล้ว เราก็สามารถเอาไปเก็บแช่แข็งต่อได้เลย แต่ว่ามาเดินเล่นก็มาเดินเล่นนะ นี้เท่าไหร่นะ วันที่ที่ห้า ค่ะ แหงนใหญ่เลย เป็นน้ำแข็งหมดเลยนะ นี้เป็น เขาเรียกเป็นอะไรอ่ะ เป็นลำธารเป็นคลอง เป็น เป็นอะไรสักอย่างแหล่งน้ำเนาะ ก็คือแข็งหมดนะ แต่ว่าอาจจะแข็งไม่ลึกนะ คือจะมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เนี่ย เออ ถ้าเด็ก ถ้าเด็กน้ำหนักเบาๆอาจจะไม่เป็นไร แต่ถ้าเรา ตกลงไป ก็อาจจะ จมลงไปในน้ำเพราะมันแตก แต่ก็คือหนานะเนี่ย หนา มือเย็นหมดละ ท่านชายเดินริ้วเลย ปกติตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนสวนสาธารณะที่ทุกคน ของวันหยุด เดี๋ยวนะเรียกว่าวันหยุด พักผ่อน วันอาทิตย์ส่วนใหญ่นะ คนก็จะมาเดิน กัน โอ้โห ถ้าเป็นน้ำแข็งหมดทั้งหมดนี่นะ ก็คือเล่นไอซ์สเก็ตได้เลย เพราะว่าเป็น เป็น เอ่อ แม่น้ำกว้างๆ จะเรียกว่าเป็นแม่น้ำก็เรียกไม่ได้เนาะ เพราะแม่น้ำมันต้องมีทางไหลออกยาวไง บ้านเราก็ลำคลองไหม ไม่รู้เรียกไม่ถูก ตอนนี้มือจับมือถือก็ แข็งหมดละ เย็น เย็นมาก ดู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  ท่านชายไปลอง กาแฟลิต เนี่ย แข็งหมดเลย ดู ด้านนู้นก็จะเป็นแคมปิ้ง วันก่อนเดินมาแล้วก็มาเจอเห็ดนางรม แล้วก็ไปเจอเห็ด เห็ดเข็มทอง นี่ นี่คือแข็งนะ พี่ลอง พี่ลองเดินลงไปนะ เออ มันก็แบบเหมือนปิ่มปิ่ม นะ มีนั่นนั่นตรงนั้น ก็เสียวๆนะ คงจะรับน้ำหนักเราไม่ได้หรอก แต่ถ้าเกิด รู้สึกว่าพรุ่งนี้มะรืนก็จะเป็น เอ่อ ติดลบสิบ ความหนาของน้ำแข็งก็จะเยอะมากขึ้น แข็งนะคะ เป็นน้ำแข็งหมดเลย
Yeah, look good when like do so like this.
น้ำแข็ง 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 น้ำแข็ง
But.
อยู่ใกล้บ้านชาวบ้านเชียว มันจะเป็นน้ำแข็งหมดแล้วมั้งเนี่ย กล้องก็จะแบตหมด
Ja, Osterpilze, Osterseitlinge. Oh, super. Very nice.
แบตจะหมดละ วนมาทางนี้หน่อยนะ ยะยะ ดูดุน กวาง เห็นกวางไหม สี่ตัว นู่น วิ่งเล่นกันใหญ่เลย หลบ หลบหลังต้นไม้ โอ้ย หนาว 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 เย้
Buche. Nom-Buche. Sehr schön. Rotbuche. Nom.